ข่าวร้อนเมืองไทยแวดวงยุติธรรมที่แสนอับอายชาวโลกเกิดขึ้นเนืองๆตั้งแต่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานโดนไล่ออกจากราชการเนื่องจากโดนกล่าวหารับส่วยเว็บพนันจากวันนั้นยันวันนี้บิ๊กโจ๊กตั้งใจกระแทกผบ.ตร.และสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนืองๆโดยเฉพาะพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรที่โดนปูดจากอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ว่าผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 และภริยาผบ.ตร.เรียกรับส่วยรถยนต์หรูสินค้าแบรนด์เนมและอัจฉริยะร้องเรียนนายกรัฐมนตรี DSI ให้ไล่เช็คบิลบิ๊กต่ายไปแล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ล่าสุดภาพที่สังคมออนไลน์พบเห็นคือแคปภาพ2ใบเมื่อค่ำวันอาทิตย์นี้ที่พบภาพ2ใบใช้ชื่อ Line ID โจ๊กสั่งการลิ้วล้ออวตารรุมถล่มบิ๊กต่ายและภริยากับภาพสินค้าแบรนด์เนมหลายรายการบนแพลตฟอร์มออนไลน์และช่วงดึกคืนนั้นบิ๊กโจ๊กโพสต์ในเฟซบุ๊กตัวเองชี้แจงว่าตนกล้าทำกล้ารับเคสนี้โดนกลั่นแกล้งปลอมแปลงลายของตนที่กำลังล้างบางตำรวจสีเทาบางรายนั้นของแบบนี้ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่ออยู่ที่วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสาร ดังนั้นตำรวจไซเบอร์ควรเร่งขยับเคสนี้โดยพลันเพื่อพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงในเคสนี้ว่าของจริงหรือ fake news และด้วยฝีมือใครแต่เคสนี้ละม้ายคล้ายเหตุการณ์เมื่อต้นปีที่ผ่านมาซึ่งคนมือบอนบางคนแอบอัดคลิปสนทนาระหว่างวันมูฮัมหมัดนอมะทาประธานรัฐสภากับสุชาติตระกูลเกษมสุขประธานกรรมการปปช.โดยช่วงนั้นวันนอตำหนิมือบอนที่ชื่อบิ๊กโจ๊กที่เป็นคนนัดเจอคราวนี้และแอบอัดคลิปมาปล่อยว่าไม่ใช่สุภาพบุรุษช่วงแรกบิ๊กโจ๊กปฏิเสธเคสนี้จากนั้นจึงยอมรับว่าเป็นคนนัดพบคราวนั้นและการหารือมีอยู่เรื่องเดียวคือคดีที่ตนได้ยื่นถอดถอนและตรวจสอบประธานปปช.ที่อยู่ในมือวันนอว่าจะยื่นศาลหรือไม่โดยอ้างว่าสุชาติขอให้บิ๊กโจ๊กพาไปพบวันนอเพื่อขอให้ยุติเรื่องดังกล่าว ดังนั้นหากถามว่ายามนี้บิ๊กโจ๊กจะกล้าทำอะไรที่หมิ่นเหม่กติกานั้นไม่ควรถามว่าบิ๊กโจ๊กกล้าไหมแต่ควรถามว่าบิ๊กโจ๊กจะลงมือกับใครและเมื่อใดน่าจะเหมาะสมกว่า ดังนั้นเคสนี้หากถามว่าแคปภาพ2ใบนี้จะตรวจสอบได้ยากไหมว่า ID Line เป็นของใครคำตอบคือหากตำรวจไซเบอร์ประสานไปยัง Line Thailand บริษัทซอฟต์แวร์ที่ให้บริการแอปพลิเคชันและแพลตฟอร์มด้านนี้จะรู้เลยในเวลาไม่นานว่า ID Line โจ๊กในแคปภาพ2ใบนั้นใครไปลงทะเบียนใช้บริการและหากตรวจพบแล้วว่าใครลงทะเบียน ID Line นั้นแล้วโพสต์ข้อความดังกล่าวตำรวจสามารถใช้พรบคอมพิวเตอร์แจ้งข้อหาผู้ที่โพสต์ข้อความดังกล่าวหลายกระทงความผิดได้เช่นหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบอาฆาตมาตร้ายและยังใช้ประมวลกฎหมายอาญาอีกหลายมาตราลงโทษแบบ double ได้อีกดังนั้นตำรวจไซเบอร์ควรเร่งพิสูจน์ทราบเคสนี้ให้กระจ่างโดยไวที่สุดเพื่อไม่ให้เครดิตประเทศมัวหมองไปมากกว่านี้และเร่งนำคนผิดไปลงโทษแบบจุกๆเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างอีกต่อไป